โอเคก็สวัสดีด้วยครับผมอยู่กับผมหนึ่งนน Channel นะครับผมคลิปนี้ขอสิบไลค์นะครับผมโอเควันนี้เราจะมา หนึ่งหนึ่ง นะครับผมกับ ไอ คิว อีโต้ทองกันนะครับผมก็เดิมพันกันว่าถ้าสมมุติว่าใครแพ้ปะแป้งครับแต่ทีเนี้ย ไอ คิว มันเปลี่ยนกฎใหม่ ไอ คิว มันบอกว่าถ้าผมชนะมันอ่ะมันจะปะแป้งออกหน้า stream โชว์นะฮะทุกคนแต่ว่าผมแพ้ผมก็ต้อง donate ให้น้องคิวพันดาวนะตามเงื่อนไขข้อตกลงไว้นะครับผมโอเคถ้าใครจะท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับผมก็เรามาท้ากันได้นะครับผมขอแค่มีเงื่อนไขแล้วก็ติดต่อมานะผมว่าจะหนึ่งหนึ่งผมจะท้าอะไรผมนะว่ากันเลยนะครับหนึ่งหนึ่งอ่ะผมชอบมันเป็นการฝึก skill play ดีฝึก skill ฝีมือดีนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยเลยดีกว่าไป let's go มาละนี่ใช้พกก็พอด้วยตายเอาง่ายๆนะใช้พกอะเหรอเฮ้ยมันตายยากจังวะนี่ไงหัวแตกพอดีสัตว์เดี๋ยวเจอกูรอบหน้าซอง
เฮ้ยมันตายยากจังวะนี่ไงหัวแตกพอดี
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยพี่ดิสองหนึ่งอ๋อเกมนี้ไม่นับลืมไปเกมนี้เกมนี้แค่อ่อยๆให้นะอันนี้
น้องเป็นสาวแก้ม
อืมไม่ต้องตั้งแล้วไม่ต้องตั้งแล้วเต้นเหรอเต้นเหรอเต้นเหรอฮะ
เขาเสร็จคิวแล้วโอ้ยคิวเสร็จเขานะครับโอ้ยคิวเสร็จเขานะครับไอ้เสร็จไกลกันแน่
ตายว่าไม่ติด
สามหนึ่งครับท่านผู้ชมมาโอ้โหก็คือสามหนึ่งครับคนดูตอนนี้
ไอ้คิวเจอหลงน้องอาร์ม
ทางเนี้ยเจอแน่อืมเจ็บอุ้ยเฮ้ยแม่งผมพลาดครับโอ้ย มาดิคิวเหรอมาดิกำลังใจกูมาแล้วนะจากเปียกโซเยอร์เปียกเอ้ยเปียกโซเยตนะฮะเปียกโซเยตเขาแชร์ดีไหมผมทีผมไม่เสียไม่ได้บอกเลย เมาส์อย่าหลอนดิวะ
พี่คิวใช้ที่เสิร์ฟไหนครับยิงหัวครับ ใช้แล้วบอก นะครับ พี่คิวใช้เมาส์นะครับมาแล้ว นอนเตรียมตัวเตรียมอยากเล่นด้วย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ย
วงเนี่ยเลยก็ได้นะ เฮ้ย โอ้โหหนึ่งพันดาวครับผมโอ้โหโดนเลย
ชา โอ้สวยพี่นนท์
พันดาวมา
พันดาวครับพี่นนท์
จัดมาผมโอนให้สามเกมเลยนะท่านผู้ชม
ใส่เสื้อสีแดงนะครับ
เย้กดหัวใจให้ด้วยกดหัวใจให้ด้วยกดหัวใจให้ด้วย
ชนะที่หนึ่งมาเปิด
นะฮะสนับสนุนให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นนท์มากบอกขอบคุณพี่นนท์ฝากพี่นนท์ไว้เลยฝาก
ขอบคุณพี่นนท์มากนะครับขอบคุณครับ
ฝากพี่นนท์ไว้เลยคิวฝากพี่นนท์ด้วย
น่าจะน่า
อย่าลืมติดตามช่องหนึ่งนนท์ด้วยหรอกฝากพี่นนท์ด้วยลูก
Siwanon kittipunnapa โดเนท หนึ่งพัน ดาวสนับสนุนให้ครับ
บอกขอบพี่นนท์ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นนท์ด้วยบอกอย่าลืมติดตามช่องหนึ่งนนท์
ขอบคุณพี่นนท์มากนะคะ ไม่ อย่าลืมไปติดตามช่องหนึ่งนนท์อย่าลืมไปติดตามช่องหนึ่งนนท์อย่าลืมไปติดตามช่องหนึ่งนนท์ถ้าพี่นนท์เอาเพจมาโดเนทผมจะได้ปักหมุดเนี่ยคนจะได้ไปติดตาม
โอเคครับผม ก็อย่างที่เห็นเลยครับก็คือผมแพ้นะฮะผมก็ต้องให้น้องคิวหนึ่งพัน
ขอบคุณค่ะ
ดาวตามที่ข้อตกลงกันไว้นะครับผมโอเคขอบคุณ follow ใหม่นะครับก็สำหรับใครที่ อ่ายังไม่กดติดตามเพจอย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็ subscribe ช่อง YouTube หนึ่งนน Channel ด้วยนะครับผมนะฮะ แพ้เว้ย